คุณเคยคิดไหมว่าใครบางคนเพียงแค่เสี้ยววินาทีสามารถเปลี่ยนชีวิตใครอีกคนได้ทั้งหมด คืนนี้ที่สระบัวมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งถูกดึงลงใต้น้ำ และไม่มีใครคิดเลยว่าเด็กสาวยากจนคนหนึ่งจะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเขาไว้ เธอสามารถช่วยเขารอดหรือไม่ แรงดึงของน้ำหนาวเหน็บความหวาดกลัว ทุกอย่างพร้อมระเบิดในวินาทีเดียว คุณจะไม่อยากละสายตาไปจากจอเพราะเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความกล้าความตื่นเต้นและความซาบซึ้งที่คุณต้องเห็นด้วยตาตัวเอง แสงเย็นยามเย็นสะท้อนบนสระบัวกว้าง ผิวน้ำสั่นระริกเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ กลิ่นดินชื้นลอยมากับลมอ่อน เสียงจักจั่นร้องระงมจนบรรยากาศดูแปลกผิดปกติ เด็กสาวชื่อขวัญกำลังเดินเก็บดอกบัวริมสระ มือสั่นเล็กน้อยเพราะความหนาวของน้ำที่ซึมผ่านชายเสื้อ เธอเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงกระแทกดังจากกลางสระ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ลมหนาวปะทะแก้มแรงขึ้น ใบหน้าเธอซีดลงเมื่อเห็นร่างชายคนหนึ่งดิ้นอยู่ในน้ำ ร่างนั้นกระเพื่อมแรงเหมือนถูกบางอย่างดึงลงไป เสียงน้ำกระจายดังหนักจนคลื่นกระแทกถึงขอบสระ ขวัญพยายามเพ่งสายตาไปยังชายคนนั้น และทันทีที่เธอเห็นใบหน้าเธอสะดุ้งเฮือก นั่นคือคุณศักดิ์ชัยเจ้าของที่ดินและมหาเศรษฐีใหญ่ของหมู่บ้าน เขาพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากสระแต่มีมือหนึ่งจับข้อเท้าเขาไว้ มือซีดขาวที่โผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำเหมือนมือของคนที่ไม่มีลมหายใจ สายตาของขวัญพร่าไหวด้วยความกลัว แต่เสียงหอบแผ่วเบาของชายคนนั้นทำให้เธอหยุดลังเล ขวัญวิ่งลงสระอย่างไม่คิดถึงความลึกของน้ำ ความเย็นเฉียบช็อกผิวเธอจนหัวใจเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอพยายามพุ่งตัวไปหาเขาด้วยแรงทั้งหมดที่มี สายตาของศักดิ์ชัยเต็มไปด้วยความหวาดผวา มือของเขากำเล็บสาหร่ายแน่นเหมือนกำลังต่อสู้กับความตาย น้ำรอบตัวขวัญเริ่มหมุนวนเหมือนถูกดึงเข้าสู่วังวนลึกลับ เธอรู้สึกถึงบางอย่างลากข้อเท้าเธอลงไปเช่นกัน กลิ่นโคลนใต้น้ำแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เธอยกมือดึงตัวศักดิ์ชัยขึ้นมาด้วยแรงสุดท้าย แต่แรงด้านล่างกลับรุนแรงขึ้น เหมือนมีหลายมือพยายามดึงทั้งคู่ลงสู่ก้นสระมืดลึก หัวใจขวัญเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงความร้อนวาบในอก ผิวน้ำเริ่มแตกเป็นวงกว้างรอบตัวพวกเขา เสียงฟองอากาศแตกดังใกล้หูราวกับมีสิ่งมีชีวิตอยู่รอบตัว ขวัญสูดลมหายใจครั้งสุดท้ายก่อนพยายามดันร่างชายคนนั้นขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ทันใดนั้น เธอรู้สึกถึงเล็บแข็งๆกรีดเข้าที่ข้อเท้าเธออย่างแรง และบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำตรงหน้าเธออย่างรวดเร็ว ดวงตาขวัญเบิกกว้างทันทีที่เห็นเงาดำพุ่งทะลุผิวน้ำขึ้นมา สายน้ำแตกกระเซ็นแรงจนแสบบนใบหน้าเธอ เงานั้นลอยใกล้จนขวัญเห็นได้ชัดว่าเป็นใบหน้าซีดคล้ำของผู้หญิงคนหนึ่ง ดวงตากลมโตไร้แววสะท้อนเพียงความว่างเปล่าและความหนาวเยือก เส้นผมยาวพันกันยุ่งเปียกแนบกับผิวหน้าราวกับเธอเพิ่งลอยขึ้นจากความตาย ใบหน้าผู้หญิงคนนั้นขยับเข้ามาใกล้จนขวัญหายใจสะดุด เสียงน้ำดังก้องในหูเหมือนโลกกำลังหดแคบลง เธอรู้สึกถึงแรงกดที่ไหล่ แรงที่เหมือนต้องการจมลงสู่ก้นสระ กลิ่นโคลนผสมกลิ่นสาหร่ายเน่าแรงขึ้นจนเธอแทบไอออกมา มือของขวัญยังจับแขนศักดิ์ชัยแน่นไม่ยอมปล่อย แต่เขาก็ถูกดึงลงอย่างรวดเร็วราวกับมีใครลากข้อเท้าเขาไว้ ใบหน้าของเขาจมลงไปครึ่งหนึ่งเหลือเพียงดวงตาที่เบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว ขวัญสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดก่อนดำดิ่งตามลงไป ความเย็นเฉียบของน้ำโถมเข้าใส่เต็มใบหน้าเหมือนมีมีดหลายเล่มกรีด เธอเอื้อมมือไปใต้ผิวน้ำอย่างสิ้นหวัง ปลายนิ้วสัมผัสแขนเสื้อของเขาได้เพียงเสี้ยววินาที แต่ทันใดนั้น เธอก็สัมผัสได้ถึงผิวที่เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแต่ลงบนหลังมือ เธอสะบัดมือหนีแทบไม่ทัน แต่แรงจากใต้น้ำรุนแรงขึ้น หลายมือเริ่มคว้าขาของเธอดึงกระชากรัดแน่นจนเธอเสียการทรงตัว ผิวน้ำด้านบนไกลออกไปเรื่อยๆ ขวัญพยายามเตะขาเพื่อหลุดจากการเกาะเกี่ยว แต่แรงเหล่านั้นกลับแน่นขึ้นเหมือนกำลังหวงเหยื่อ เธอรู้สึกเหมือนอากาศกำลังหมดจากปอดทีละน้อย แสงแดดยามเย็นที่ลอดผ่านผิวน้ำเริ่มพร่ามัว เสียงหัวใจเต้นดังตุบๆในหู ทันใดนั้น ร่างผู้หญิงใบหน้าซีดค่อยๆลอยขึ้นมาตรงหน้าเธออีกครั้ง คราวนี้ใกล้จนเธอเห็นรอยช้ำสีม่วงเข้มข้างลำคอ ริมฝีปากสั่นเหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงที่ออกมามีเพียงฟองอากาศแตกเป็นสายยาว ขวัญจ้องดวงตานั้นเพียงเสี้ยววินาที และภาพหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวราวกับความทรงจำที่ไม่ใช่ของเธอ ภาพเด็กหญิงตัวเล็กยืนร้องไห้ริมสระ ภาพมือหนึ่งผลักหญิงสาวลงไปอย่างรวดเร็ว และเสียงกรีดร้องที่ถูกน้ำกลืนไปทั้งสิ้น ร่างนั้นจ้องขวัญนิ่งราวกับถามว่า ทำไมไม่ช่วยฉันตอนนั้น หัวใจขวัญเต้นแรงจนหน้าอกเจ็บ มือเย็นเฉียบของหญิงปริศนาค่อยๆเอื้อมมาจับคางของเธอเบาๆ แรงสัมผัสนั้นเย็นจนชา ขวัญตัวแข็งด้วยความหวาดกลัว แต่น้ำหนักของร่างที่ยังพยายามดึงศักดิ์ชัยไว้ทำให้เธอไม่อาจหนี เธอพยายามอ้าปากเพื่อดันน้ำออกจากปอด แต่ฟองอากาศสุดท้ายก็ลอยขึ้นไป โลกใต้น้ำคือความเงียบสงัดจนกลายเป็นเสียงกดดันในหัวเธอ แล้วจู่ๆ สายตาของหญิงคนนั้นก็เบิกกว้างขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น เหมือนเธอเห็นบางอย่างอยู่ด้านหลังขวัญ มือของหญิงคนนั้นหยุดนิ่งกลางน้ำ และผิวน้ำเหนือศีรษะของขวัญก็แหวกออกอย่างรุนแรงราวกับมีใครโดดลงมา เงามืดมหึมาพุ่งตรงลงมาใส่เธอทันที เด็กสาวยากจนหอบหายใจแรงขาเธอสั่นเพราะความกลัวและความเหนื่อย น้ำในสระบัวเย็นจับใจทำให้ร่างกายของเธอชาไปหมด กลิ่นของดินโคลนและดอกบัวลอยเข้ามาในจมูก ทุกครั้งที่เธอพยายามดึงมือมหาเศรษฐีขึ้นมา น้ำหนักของเขาทำให้เธอแทบทรุดลง ใบหน้าของเด็กสาวชื้นไปด้วยเหงื่อและน้ำ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก เธอมองไปรอบตัวสระบัวใหญ่ล้อมด้วยเงามืด แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องทำให้น้ำเปล่งประกายสีเขียวเข้ม แต่ความงามของสระไม่ช่วยให้เธอคลายความตึงเครียด มือเล็กๆของเธอจับแขนมหาเศรษฐีแน่น เขาสะดุ้งและพยายามขยับแต่แรงดึงของน้ำทำให้เขาเกือบจมลงอีกครั้ง เด็กสาวกัดฟันไม่ยอมปล่อยมือ ร่างกายเธอเริ่มหมดแรงแต่สายตาเธอยังคงมุ่งมั่น เสียงน้ำกระทบใบบัวดังเป็นจังหวะหัวใจของเธอ ลมหายใจของเธอผสมกับเสียงครางของมหาเศรษฐี เธอรู้สึกถึงความหนืดของน้ำที่พยายามดึงเขาให้จมลงไป ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ความกลัวและความเมตตาพลัดกันเข้ามาครอบงำใจเธอ ในที่สุดเด็กสาวดึงแรงสุดชีวิต ร่างของมหาเศรษฐีโผล่พ้นน้ำ น้ำกระเซ็นรอบตัวเธอแทบขาดใจ เสียงหัวใจเต้นแรงดังก้องในหู และเมื่อเขาหายใจออกเต็มปอดเธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างตะลึง บางคนก้าวเข้ามาช่วยเธอแต่เด็กสาวยังคงจับแขนเขาแน่น รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเธอทั้งเหนื่อยทั้งโล่งใจ ความซาบซึ้งของผู้คนรอบสระเริ่มชัดเจน เสียงกระซิบและคำชมเกิดขึ้นราวกับสระบัวทั้งผืนนั้นเต็มไปด้วยความกตัญญู มหาเศรษฐีมองหน้าเด็กสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความขอบคุณ ความรู้สึกผิดหวังกับชีวิตและความโลภก่อนหน้านี้ค่อยๆหายไป เขารู้ว่าในวินาทีนั้นความมีชีวิตและความเมตตาของเด็กสาวเปลี่ยนทุกอย่าง เด็กสาวยืนสะอื้นเล็กน้อยน้ำตาของเธอผสมกับหยดน้ำบนใบหน้า ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอราวกับเธอเป็นฮีโร่ในนิทาน แต่ความตื่นเต้นยังไม่จบ เธอยังคงยืนเหนื่อยท่ามกลางความสับสนของผู้คน น้ำในสะท้อนแสงอาทิตย์เป็นลวดลายระยิบระยับ เสียงลมพัดผ่านใบบัวเสียงน้ำหยดจากร่างของมหาเศรษฐี สร้างความรู้สึกทั้งสวยงามและน่ากลัวไปพร้อมกัน เด็กสาวรู้สึกถึงความเปราะบางของชีวิตอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เด็กสาวยืนสะดุ้งอยู่ข้างสนามยังคงไหลรอบตัวเธอ ลมพัดแรงใบบัวกระเพื่อมเป็นคลื่นเล็กๆ มหาเศรษฐียังหอบหายใจแรงน้ำหยดไหลลงมาจากเส้นผม ความเงียบรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกสายตาที่มองมาทำให้เด็กสาวรู้สึกเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของโลก เสียงหัวใจของเธอก้องดังก้องในหู เธอพยายามขยับเท้าแต่โคลนเหนียวทำให้เกือบล้ม มือที่จับแขนเขายังคงแน่น เธอสัมผัสความอบอุ่นจากร่างกายเขา แต่ยังคงรู้สึกถึงแรงดึงของน้ำที่พยายามดึงเขาลง มหาเศรษฐีสบตาเธอความหวาดกลัวยังคงปรากฏในดวงตา แต่สายตานั้นเต็มไปด้วยความกตัญญู เขากระพริบตาหลายครั้งราวกับพยายามยืนยันว่าเหตุการณ์นี้คือความจริง เด็กสาวได้ยินเสียงน้ำหยดจากเสื้อผ้าเขา น้ำกระเซ็นบนผิวหน้าของเธอ ความเย็นของน้ำและความร้อนจากร่างกายของเธอผสมกันอย่างแปลกประหลาด รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงคนพูดกระซิบ บางคนร้องเรียกให้เธอปล่อยมือ แต่เธอยังไม่ยอมปล่อย เธอรู้สึกถึงความสำคัญของวินาทีนี้ ราวกับทุกชีวิตรอบสนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของเธอ มหาเศรษฐีเริ่มลุกขึ้นพยุงตัวเองด้วยมือของเด็กสาว ร่างกายเขาหนักเกินกว่าที่เธอจะยกคนเดียว แต่เธอไม่ถอยเดินถอยหลังช้าๆจนเท้าสัมผัสกับตลิ่ง ความเหนื่อยเริ่มกัดกินทุกเส้นเอ็น แต่สายตาเธอยังคงมั่นคง ความมืดในสระและแสงแดดที่สะท้อนบนผิวน้ำทำให้เกิดภาพที่ทั้งงดงามและน่ากลัว ในที่สุดมือของเด็กสาวพามหาเศรษฐีขึ้นมายืนบนพื้นแข็ง เขาก้มลงมองหน้าเธอ น้ำตาไหลออกจากตาเขา เสียงลมหายใจของเขาเริ่มคงที่ ความโล่งใจและความซาบซึ้งเต็มไปทั่วร่างกายของเขา ผู้คนรอบสระเริ่มเข้ามาใกล้ พวกเขาโอบเด็กสาวไว้ ราวกับเธอเป็นผู้กอบกู้ชีวิต ความยินดีปนความหวาดกลัวยังคงอยู่ในอากาศ แต่ความชื่นชมต่อความกล้าหาญของเธอเข้มข้นกว่าความกลัวทั้งหมด เด็กสาวมองไปที่มหาเศรษฐี หัวใจเธอยังเต้นแรง มือของเธอสั่นแต่ยังไม่ปล่อยมือเขา เธอสัมผัสถึงชีวิตที่เธอเกือบสูญเสีย และความสุขที่เธอช่วยให้คนอื่นรอด มหาเศรษฐีพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความขอบคุณและความตื่นตะลึง เด็กสาวพยักหน้าแต่ยังคงไม่พูดอะไร เธอยังไม่รู้ว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างไรหลังจากเหตุการณ์นี้ รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะน้ำตาและเสียงซุบซิบ ลมพัดใบบัวไหวเป็นจังหวะ น้ำสะท้อนแสงแดดเป็นสีทองแดง เด็กสาวรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่หยุดเวลา ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตื่นเต้นความกลัวและความเมตตา ความเหนื่อยล้าทำให้เธอรู้สึกถึงความอ่อนแอ แต่ใจเธอเต็มไปด้วยความภูมิใจ มหาเศรษฐียืนอยู่ข้างเธอ สายตาของเขามองลึกเข้าไปในใจ เหมือนต้องการบอกว่าเขาไม่มีวันลืมสิ่งที่เธอทำให้ และทุกคนรอบตัวก็รับรู้ถึงความกล้าหาญของเด็กสาว หลังจากเหตุการณ์ชวนตื่นเต้นผ่านไปเด็กสาวยืนหอบหายใจอยู่ข้างสระบัว มหาเศรษฐียืนอยู่ใกล้ๆเขาเช็ดน้ำออกจากใบหน้า รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนริมฝีปากของเขา สายตาของเขามองเด็กสาวด้วยความขอบคุณและความซาบซึ้งอย่างที่สุด ผู้คนรอบสระค่อยๆถอยออก แต่ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่เด็กสาว เธอรู้สึกเหมือนเป็นศูนย์กลางของความชื่นชม แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงเพราะความกลัวและความตื่นเต้นยังไม่หมดไป มหาเศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาจับมือเด็กสาวอย่างอ่อนโยน เขากระซิบเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ คำพูดของเขาอบอวลไปด้วยความอบอุ่น เด็กสาวได้ยินแล้วรู้สึกถึงความปลอดภัย และความรู้สึกของการเป็นที่ต้องการ เขาชี้ไปที่ผู้คนรอบสระ ทุกคนพยักหน้าและส่งรอยยิ้มให้เธอ เด็กสาวยิ้มตอบแม้ใบหน้าจะยังเปียกชื้นไปด้วยน้ำ หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ เธอรู้แล้วว่าการกระทำเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้ มหาเศรษฐีขอบคุณเธอซ้ำหลายครั้ง แล้วเขาก็เอ่ยว่าเขาอยากให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา เด็กสาวตาเบิกกว้างแต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง ความเมตตาและความกล้าหาญของเธอสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม แสงแดดตกกระทบบนผิวน้ำอีกครั้ง สบัวสะท้อนประกายทองแดงอ่อนๆ เสียงลมพัดผ่านใบไม้เงาของต้นไม้ทอดยาว เด็กสาวยืนอยู่ข้างมหาเศรษฐี รู้สึกถึงความอบอุ่นของชีวิตใหม่ และการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยโอกาส ทุกคนรอบสระค่อยๆคลายความตึงเครียด รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเติมเต็มอากาศ เด็กสาวก้าวเดินออกจากสระบัว พร้อมความมั่นใจและความกล้าหาญ เธอรู้แล้วว่าในโลกนี้ ความเมตตาและความกล้าหาญไม่เคยสูญเปล่า และเมื่อเธอก้าวออกไป มหาเศรษฐีมองตามด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองรู้ว่าชีวิตได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวของสระบัวในวันนี้จะถูกจดจำไปอีกนาน เป็นตำนานของความกล้าหาญความเมตตาและความหวัง